สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุดรธานี ลงพื้นที่รับการตรวจราชการ รอบที่ 2 กระทรวงศึกษาธิการ ปีงบประมาณ พ.ศ. 2568
วันที่ 24 กรกฎาคม 2568 นายชินกร คะอังกุ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุดรธานี ร่วมลงพื้นที่รับการตรวจราชการ และติดตามประเมินผลการจัดการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ รอบที่ 2 ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 โดยมีนายสมใจ วิเศษทักษิณ ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ เขตตรวจราชการที่ 10 ณ โรงเรียนประจักษ์ศิลปาคาร อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี เพื่อติดตามและประเมินผลการดำเนินงานด้านการศึกษาในพื้นที่ โดยหน่วยรับตรวจได้นำเสนอผลการดำเนินงานที่สำคัญจำนวน 5 ประเด็น ได้แก่ 1. การเตรียมความพร้อมเพื่อรับการประเมินสมรรถนะนักเรียนตามมาตรฐานสากล PISA 2. การดำเนินงานช่วยเหลือเด็กและเยาวชนที่หลุดจากระบบการศึกษา Zero Dropout 3. การเสริมสร้างความปลอดภัยให้แก่ผู้เรียน โดยเฉพาะการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของยาเสพติดและบุหรี่ไฟฟ้า 4. การแก้ไขปัญหาหนี้สินครูและบุคลากรทางการศึกษา 5. การบูรณาการเทคโนโลยีที่ทันสมัย รวมถึงเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ หรือ AI เพื่อยกระดับการจัดการเรียนรู้ ทั้งนี้ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุดรธานี ได้นำเสนอความก้าวหน้าอย่างเป็นรูปธรรมในหลายประเด็น โดยเฉพาะการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ และการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของยาเสพติดและบุหรี่ไฟฟ้า